นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะตอบกระทู้ของสมาชิกวุฒิสภาแทนนายกรัฐมนตรีนะคะถึงกรณีแชร์ลูกโซ่ที่มีผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อเศรษฐกิจและก็สังคมที่มีมาตั้งแต่ในอดีตแล้วค่ะกระทั่งล่าสุดกรณี The Icon Group นี่แหละค่ะซึ่งมีพฤติกรรมที่ไม่แตกต่างจากแชร์สมัยก่อนเลยโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยก็บอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับกฎหมายหลายฉบับเลยไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการขายตรงและตลาดแบบตรงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พระราชบัญญัติการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พรบคุ้มครองผู้บริโภค สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์รวมทั้งกฎหมายป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินซึ่งกฎหมายหลายฉบับถึงวาระที่จะต้องมาพิจารณาทบทวนแล้วก็กระทรวงการคลังเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดนะคะในฐานะที่เป็นหน่วยงานทางนโยบายซึ่งขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการยกร่างแล้วก็ดำเนินการให้เป็นไปตามกลไกตามขั้นตอนเชื่อว่าจะใช้เวลาไม่เกิน สองถึงสาม เดือนค่ะก็จะดำเนินการแล้วเสร็จเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนโดยประเด็นหลักนะคะที่มีการตั้งโจทย์ไว้ในการแก้ไขประเด็นแรกก็คือบทบัญญัติให้หน่วยงานที่สามารถเอาผิดไปถึงแม่ข่ายได้ซึ่งกฎหมายค่ะยังมีช่องโหว่จึงต้องแก้ไขแล้วก็มีการเพิ่มโทษให้เหมาะสมกับสัดส่วนความเสียหายที่จะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามค่ะรูปแบบในการฉ้อโกงปรับเปลี่ยนไปมากแล้วก็มีมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตัวกฎหมายเนี่ยก็ต้องมีความยืดหยุ่นปรับตัวให้ทันกับการกระทำผิดในเทคนิคและก็กลเม็ดใหม่ๆด้วยสำหรับการตรวจสอบภาษีย้อนหลังของผู้ต้องหาในคดี The Icon Group ล็อตแรกค่ะ สิบแปด ราย ตรวจสอบย้อนหลังเรียบร้อยแล้วนะคะพบว่าบางรายเนี่ยไม่ยื่นแบบภาษีระหว่าง สามถึงห้า ปี ซึ่งจะต้องตรวจสอบค่ะว่าหลบเลี่ยงอย่างไร ขอไม่กังวลนะคะยืนยันไม่มีมวยล้มเราจะดำเนินการให้ถึงที่สุดส่วนประเด็นคลิปเสียงเทวดาเนี่ยเรียกรับผลประโยชน์ก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุดด้วยเช่นกันนำผู้กระทำความผิดไปดำเนินการให้ครบถ้วนค่ะ
อืม